บางคำถามตอบยาว บางคำถามตอบสั้น แต่ทุกคำถามจะถูกตอบด้วยความสัตย์จริง ในรายการ ศิดดีกีน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีมอัมมาบะดุอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ ในการที่ดีครับพบกับท่านพี่น้องในวันนี้ครับ เป็นวันที่ เราจะได้ให้ความรู้ความเข้าใจกับประเด็นที่เกิดขึ้นและก็เป็นการตอบคำถามโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือในช่วงแรกของรายการครับเราจะตอบคำถามให้กับท่านพี่น้องที่เป็นคำถามค้างไว้ตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วครับขอใช้สิทธิ์ให้กับพี่น้องก่อนครับกับผู้ที่ ฝากคำถามเข้ามาในรายการครั้งที่แล้วตอบไม่หมดครับและก็ในช่วงที่สองของรายการเป็นต้นไปก็จะเปิดสายสดให้ท่านพี่น้องได้โทรศัพท์กันเข้ามาครับ เว้นแต่ว่าถ้าท้ายๆช่วงแรกของรายการนั้นพอมีเวลาเหลืออยู่บ้างก็จะเปิดสายสดให้พี่น้องตั้งแต่ตอนช่วงท้ายของรายการในตอนต้นในวันนี้ครับ ผู้ที่จะทำหน้าที่พูดคุยและก็ตอบคำถามให้กับเราเป็นประจำเสมอมาอาจารย์ซิดดีกมูฮัมหมัดซาอิดครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะห์มะดุฮูวะนุศ็อลลีอะลารอซูลิฮิลกะรีม วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผมอาจารย์ซิดดีกครับเพื่อที่จะรักษารูปแบบรายการไว้ว่าในตอนแรกจะเป็นประเด็นครับก็เลยเอาวันนี้กันแล้วกันเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติเป็นวันพ่อทีนี้ด้วยกับความรักของลูกที่มีต่อพ่อเนี่ยอาจารย์ก็เลยจัดหาซื้อของขวัญมาให้พ่อจัดจัดเลี้ยงให้พ่อแล้วก็ถ้าใครที่มีพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วก็จัดการรำลึกถึงพ่อก็คือจัดเลี้ยงภายในครอบครัวและขอดุอาให้กับพ่อของตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ครับ อืม อืม
รูปแบบแบบนี้การกระทำแบบนี้ครับด้วยกับความรักที่จะมอบให้กับพ่อในวันพ่อแห่งชาติเนี่ย โดยอิสลามขอคำตอบด้วยกับอิสลามเนี่ยทำได้ไหม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมพี่น้องผู้ <coughs> ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านนะครับ พูดถึงวันพ่อ นะครับในหลักการอิสลามเนี่ยไม่มีหรอก
ครับ
มีแต่ในเรื่องของสังคมนี่แหละ
อ่าฮะ
นะครับ ซึ่งสังคมในขณะนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ วันเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ มีการ เฉลิมฉลองกันไปแล้วนะครับสำหรับบุคคลที่ อยู่ในศาสนาอื่นที่ หลักการศาสนาของเขาเนี่ยนะครับได้อนุญาต
ครับ
ให้มีการเฉลิมฉลองในวันเกิดของ พระมหากษัตริย์หรือวันเกิดของผู้นำในทำนองเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
ส่วนในหลักการอิสลามนั้นไม่มีเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
แต่ว่าไอ้คำว่าไม่มีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่เรา มีส่วนร่วมได้ในการที่จะ ขอบคุณ
อือฮึ
คือคนที่มีบุญคุณกับเรานะ
อือฮึ
ทำดีกับเรา
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะทดแทนได้
อือฮึ
ในการทดแทนบุญคุณเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบ นะครับเช่น
ครับ
คนต่างศาสนาเนี่ย เขามาทำดีกับเรา
ครับ
ก็ให้เราทำดีตอบเขาให้ความยุติธรรมกับเขาพูดคุยดีๆกับเขา
อือฮึ อือฮึ
อย่างนี้ผมเห็นว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ การที่จะทำดีกับพระมหากษัตริย์ที่เขามีบุญคุณกับเรา
อือฮึ
นะครับซึ่งว่าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยอาจารย์สุริกิน ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในที่อื่นที่ไม่ใช่เมืองไทยเนี่ย
ครับ
เราจะมีอิสระเสรีภาพแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่ครับผม
ในการที่จะ
นับถือศาสนา
นับถือศาสนาในการที่จะปฏิบัติศาสนาในการที่จะ
ครับ
อนุญาตให้เรามีสิทธิ์เข้าไปเล่นการเมืองได้
อือฮึ
นะครับแล้วก็ในการที่เราจะได้ เอ่ออะไรแหละเผยแพร่ศาสนาทางสื่อ
ครับ
ซึ่งแม้แต่ประเทศอาหรับเองเนี่ยไอการที่จะมีอิสระมากมายขนาดนี้เนี่ยเราก็ไม่มีนะ
เขาตรวจค้นเข้มข้นมากกว่านี้
เข้มข้นมากกว่านี้หลายเท่านะครับแม้กระทั่งคุตบะห์เนี่ย
อือฮึ อือฮึ อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
คุตบะห์ที่มัสยิดฮารอมเนี่ย
ครับ
ในการที่จะขึ้นไปกล่าวคุตบะห์เนี่ย
อือฮึ
เขาจึงไม่ใช้กล่าวคุตบะห์ ขึ้นไปอ่านคุตบะห์
อืม อ่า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 ครับ
เพราะคุตบะห์แต่ละบรรทัดแต่ละเรื่องที่จะ สามารถขึ้นไปอ่านบนมิมบัตได้เนี่ย <coughs> จะต้องเป็นคุตบะห์ที่ ถูกกลั่นกรองโดย โดยอุลามะที่อยู่กับทางรัฐบาลทั้งสิ้น
อ่าครับ
ซึ่งจะทำอะไร จะเสนอแนะอะไร หรือว่าจะพูดถึงเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นแม้กระทั่งในช่วงสงครามอัฟกันเนี่ย
อือฮึ อืม
ดูอาที่จะอ่านเนี่ยจะต้องเขียนไปบอกว่าจะกล่าวดูอาอะไร
อืมลำบากเราเยอะนะอาจารย์
นะครับลำบากกว่าเราเยอะมาก
อือฮึ จะคุตบะห์กล่าวโจมตียะฮูดีนัสรอนีก็ไม่ได้
ไม่ได้แม้กระทั่งจะกล่าวแบบถึงว่า
อือฮึ
ขอให้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ชัยชนะแก่ผู้ศรัทธาในอัฟกานิสถานเนี่ยก็
อือฮึ
ยาก
อือฮึ
ในการที่จะกล่าวอย่างนี้นะ
นะ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาได้รับความอึดอัดใจอย่างมากนะ
อือฮึ
พอมาถึงเมืองไทยปั๊บ บรรดาคณาจารย์เนี่ยนะที่เขามาจากซาอุดิอาระเบียนะ เมื่อประมาณสักห้าหกปีที่แล้วเนี่ยเคยมาเยี่ยมเราที่วามี่นะครับ
ครับ
ซึ่งพอมาเยี่ยมแล้วเนี่ยเห็นเราตอนนั้นยังไม่มีเรายังไม่มีโทรทัศน์
อืมครับ
เรามีวิทยุกันทำกันแล้วก็ที่วามี่เองก็
มีแต่วิทยุครับผมฮะ
มีวิทยุซึ่งดึงสายมาแล้วก็เสียบถ่ายทอดสดจากที่อาคารของวามี่
อือฮึ
นะประมาณวันละหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็น
ครับ
ก็พูดออกสดๆ
อือฮึ
เขาบอกอ้าวนี่มูบาชิดแล้วเหรอมูบาชิดไม่ถึงออกสดๆเลยเหรอ
อือฮึอือฮึ
อ้าวแล้วก็ทางรัฐบาลเขาไม่ตรวจสอบด้วยเหรออะไรต่างๆเขาก็
อ่า อ่าอ่าครับครับ
สงสัยกันใหญ่เลย
อือฮึ
จนกระทั่งเขาเองก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปพูดเพราะกลัวว่ามันจะหลุดอะไรไปอะนะเพราะของเขาเนี่ยเวลาจะพูดเรื่องอะไรก็ตามแต่จะต้องถูกกลั่นกรองมาหมด
อือฮึ อืมครับ
นะครับ โฆษกที่จะดำเนินรายการก็จะต้องเป็นของรัฐบาลคนของรัฐบาลทั้งหมดนะครับ
อือฮึครับ
ซึ่งก็สร้างความอึดอัดใจแล้วเขาก็บอกว่า พวกเธอเนี่ยจำไว้นะ วันกิยามะห์เนี่ยถ้าเกิดว่าเธอทำงานเกี่ยวกับการเผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์ไม่เต็มที่นะถูกสอบสวนหนักเหลือเกิน
อืม
เพราะอัลลอฮ์ให้พวกเธอเนี่ยได้มีโอกาสที่มากกว่าพวกเขา
อือฮึครับผม
มีโอกาสที่จะได้ทำหน้าที่เผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์พูดกันอย่างสดๆอย่างตอนนี้เราทำรายการกันเนี่ยสดๆแบบนี้นะ
อือฮึ ครับ
ในมาเลเซียไม่ได้
อา
ในอินโดนีเซียในซาอุดิอาระเบียในประเทศแถบอาหรับเนี่ยยากมากที่จะมีเหตุการณ์ตรงนี้เพราะนั้นในส่วนที่เราอยู่เมืองไทยแม้ว่าความสับสนต่างๆทางด้านการเมืองมันจะขนาดไหนก็ตามแต่ เรายังได้รับสิทธิเสรีภาพตรงนี้นะครับโดยที่
ครับ
มหากษัตริย์ของเรานะครับในหลวงท่านเนี่ย
อือฮึ
อะไรนะ บอกกับประสบนิกรนะครับคือให้อยู่กันอย่างดีๆอยู่อย่างสามัคคีกัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราจะทดแทนบุญคุณของคนที่เขาเปิดโอกาสแล้วก็ทำดีกับเราเนี่ยก็ด้วยการเป็นคนดีของคนในสังคม
อา ครับ
นะครับ
อือฮึ
ซึ่งเป็นคนดีได้ไหมได้ ก็ก่อนที่จะถึงวันเฉลิมเนี่ย นะครับ
อือฮึ
มีการยิงแก๊สน้ำตาเข้ากันมีการยิงหนังสติ๊กมีการทะเลาะเบาะแว้งกันพอหลังจากนั้นผ่านมาอีกวันเดียวก็เข้าไปกอดกันแล้วก็ถ่ายรูปกันแล้วก็เป็นคนดีของพ่อได้
อะฮะครับ อือฮึ
ใช่ไหม
อือฮึ
ต่อจากนี้เนี่ยมันน่าจะต้องเป็นคนดีของพ่อเรื่อยไป
อืม อือฮึ
ต้องไม่ทะเลาะกันต้องไม่แตกแยกกันนะครับ
แต่แต่พรุ่งนี้จะเป็นยังไงยังไม่รู้นะ
ผู้นี้จะเป็นไงก็ยังไม่รู้นะครับวัลลอฮุอาลัมนะครับซึ่งมันน่าจะเป็นผู้ที่
ครับ ครับผม
แสดงถึงการจงรักภักดีนะครับต่อผู้นำของประเทศนะครับในลักษณะที่
อือฮึ
เป็นคนดีให้ท่านเบาใจ
ทีนี้ถ้าพรุ่งนี้ไม่ดีอาจารย์มันก็เป็นเป็นเป็นคนดีได้พักเดียวนะ
อืม ก็นั่นสิมันมันเหมือนกับว่ารักรัก รักพระมหากษัตริย์จริงหรือเปล่า
อืมอือฮึ
มันออกมาเฉพาะถ้อยคำใช่ไหมถ้ารักท่านจริงแล้วเนี่ยเชื่อมั่นเถอะนะ
อือฮึ อืม
นะครับในหลวงท่านต้องการเหลือเกินอยากที่จะเห็นคนไทยเนี่ยมันสมัครสมานสามัคคีกัน
ครับ
นะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นไอ้บุญคุณที่เราจะต้องทดแทนก็คือ การปฏิบัติตัวเป็นคนดี
อือฮึ
ไม่ใช่ทำลายสังคม การปฏิบัติตัวเป็นคนดี มีตัวอย่างดีๆให้แก่สังคมแล้วก็เป็นบุคคลที่ไม่โกงกินน่ะไม่คอร์รัปชันน่ะ
ครับ อือฮึ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยบอกตรงๆว่า ก็ผมดูนะผมพูดจากส่วนตัวของผมเองนะ ว่าก็ทั้งสองสองฝ่ายเนี่ยจะอยู่สีไหนก็ตามแต่เรื่องคอร์รัปชันมันก็มี
อือฮึครับ
คุณอย่าปฏิเสธนะครับเพราะว่าเอามือปิดฟ้ามันไงก็ปิดไม่มิดหรอก
อือฮึ
ช้างตายทั้งตัวนะเอาใบบัวใบเดียวไปปิดมันก็ปิดไม่มิด
ครับ
ในเรื่องของการโกงกินในเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ย
อือฮึ
จนกระทั่งบอกตรงๆว่าที่สู้กันในขณะนี้เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า มันฝังรัก ฝังฝังรากนะรากของการโกงกินเนี่ยลึกกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเอง
อือฮึอือฮึอือฮึครับ
นะครับ มาถึงได้ขึ้นต่อต้านกันอย่างมหาศาลเลยเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยอย่างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งลูกหลานของเราที่จะอยู่ต่อไปข้างหน้ามันก็อยู่กันด้วยการลำบาก
อือฮึ ครับ ไม่เหลือครับผม
ไม่เหลือนะครับ
ครับผมนี่ว่าเรื่องของการเป็นคนดีของประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
ทีนี้มาเป็นคนดีของพ่อก็เลยจะซื้อของขวัญให้พ่อในวันพ่อเลี้ยงเลี้ยงพ่อเลี้ยงฉลองให้กับพ่อในวันเนี้ย
ครับ อืม อืม
ได้ไหม
คือจะมาเจาะจงทำในวันนี้นะครับแล้วก็ยึดมั่นเป็นระเบียบปฏิบัติเลยเนี่ยในหลักการอิสลามเนี่ยไม่มีหรอก
ครับ
ทีนี้ถ้าท่านจะทำนะครับเลี่ยงวันอื่นได้ไหม
อือฮึ
นะครับเพราะว่าวันพ่อเนี่ยไม่มีหรอกในหลักการอิสลาม
ครับ
แต่ว่าจะต้องเป็นการทำความดีกับพ่อกับแม่ตลอดชีวิต
อา
ตลอดชีวิตนะครับไม่ว่าเจาะจงเฉพาะวันหนึ่งวันใด
ครับครับครับ อือฮึ
ถ้าจะซื้อของเนี่ยปีนึงซื้อครั้งเดียวเองเหรออาจารย์
นั่นน่ะสิ นั่นแหละครับผม
ก็อย่าไปซื้อครั้งเดียวเลยนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ทักอาทิตย์หนึ่งไปครั้งหนึ่งยังดีนะคืออาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าแต่ละสัปดาห์ไม่ไปอย่างน้อยๆประจำวันนี่ต้องโทรไปแล้ว
อือฮึ อืออือฮึ
นะครับไปบอกป๋าเป็นไงสบายดีนะป๋าช่วยขอดุอาให้ให้ฉันด้วยนะป๋านะยังไงก็ตามแต่ต้องคุยกันนะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ไม่ได้หมายความว่าในรอบปีเนี่ยอัลลอฮ์สร้างความดีใจให้พ่อให้แม่วันเดียว
อือฮึ
นะครับ
ครับ
แม้กระทั่งในหลักการอิสลามวันอีดทั้งสองนะมันก็ไม่ใช่เฉพาะแค่วันอีดทั้งสองหรอก
อือฮึ
วันอื่นๆก็ควรอย่างยิ่งที่จะต้องทำดีกับคนที่เป็นพ่อและแม่ด้วยนะครับ
ครับ เพราะนั้นก็อย่าไปตั้งวันเพิ่มเติมเข้ามาจากวันทั้งสองที่อัลเลาะห์ได้กำหนดไว้ให้ครับ
อืม ครับ
ก็ขอให้เป็นการทำดีกับพ่อกับแม่เนี่ย
ครับ
ทุกๆวัน
ทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมขอดุอาให้ท่านทั้งสองด้วยนะครับ
ครับครับผม ครับผมครับผม พี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับ พี่น้องถ้าต้องการ เอ่อ ที่จะฝากคำถามฝากเข้ามาได้เลยในตอนนี้ครับเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเราจะตอบของ ของเก่าที่ค้างไว้ก่อน แล้วก็จะต่อด้วยคำถามของพี่น้องครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า นะครับ อาจารย์ครับวันนี้วันศุกร์มีพี่น้องถามมาบอกว่า นบี นบีเนี่ยอ่านกุรอานซูเราะห์อะไรในวันศุกร์ครับ
นบีอ่านซูเราะห์ในซูเราะตุลกะฮฟี
ครับ
มีประมาณหนึ่งร้อยสิบอายะห์
อือฮึ
เป็นซูเราะห์ที่มีอายะห์หนึ่งซึ่งถือว่าเป็นคำประโยคหรือเป็นวรรคที่อยู่ตรงกลางของอัลกุรอาน
ครับ
แต่ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะ
อ่าฮะ
ประเด็นสำคัญอยู่ที่หะดีษของท่านนบีนะครับบอกว่าใครก็ตามแต่ที่อ่านซูเราะตุลกะฮฟีนะครับในวันศุกร์
ครับ
นี่ตอนนี้เข้าแล้ว
อือฮึ
นะท่านจะอ่านกลางคืนนี้ก็ได้หรือจะอ่านตอนกลางวันก็ได้นะครับอ่านให้อยู่เช้าก็ได้กลางวันก็ได้หรือก่อนจะไปละหมาดวันศุกร์ก็ได้
เช้าก็ได้ ครับ อือฮึ
ซึ่งบางคนเขาก็ทำดีนะเขาถือว่าไปละหมาดวันศุกร์เนิ่นๆนะครับแล้วก็อ่านตรงนั้นเลยนะครับ
อ่านตรงนั้นเลย อือฮึ
ถ้าเกิดว่าอ่านแบบดีๆนะมีทำนองแล้วก็ไม่ต้องเร็วนักไม่ต้องช้านักประมาณชั่วโมงหนึ่งจบ
ครับ
นะครับประมาณร้อยอายะร้อยสิบกว่าอายะโดยประมาณ
อืม ครับ หลังวันศุกร์แล้วอ่านได้ไหมอาจารย์
หลังวันศุกร์ก็ยังอ่านได้เพราะถือว่าอ่านในวันศุกร์
ครับ ครับผม
นะครับอ่านในวันศุกร์ทีนี้ท่านนบีบอกว่าประโยชน์ที่ได้ก็คืออัลลอฮ์อัลลอฮ์อะลาฮุนนูรนะครับท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์จะให้รัศมีแห่งความดีเนี่ยเกิดขึ้นที่ตัวของเขา
ครับ
ตั้งแต่วันศุกร์นี้ไปจนกระทั่งถึงวันศุกร์หน้า
อือฮึ
นะครับซึ่งไอ้คำว่ารัศมีแห่งความดีตรงเนี้ยอุลามะก็มีการอธิบายกันไปหลายอย่างโดยรวมแล้วก็คือมีความดีอันมากมายเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับ
ครับ อือฮึอือฮึ
ดังนั้นก็พยายามนะครับที่จะอ่านสุเราะตุลกะฮฟี
ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งผมเองก็ต้องเตือนตัวผมเองนะ
อือฮึ
แล้วก็เตือนพี่น้องผู้ชมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับว่าพยายามนะอ่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีสุดเร้นลับที่นบีบอกเอาไว้นะถ้า
ครับ
ถ้าเราไปเจอดัจญาลเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็ในยามที่ดัจญาลออกมาเนี่ยวิธีการที่จะรอดพ้นจากอำนาจความชั่วร้ายของดัจญาลได้นะให้อ่านอายะที่หนึ่งถึงอายะที่สิบของซูเราะตุลกะฮฟี
อ่า ครับผม
ก็ถ้าเกิดว่าท่องจำเรื่อยไปนะครับแล้วก็บอกลูกบอกหลานยุคของเราอาจจะไม่มีดัจญาลเกิด
อือฮึ
แต่ไม่แน่นะเราก็บอกลูกบอกหลานไปทอดๆ
ครับ
เพราะว่าความเลวร้ายของมันนี่หนักมากนบีให้เราขอดุอานะ
อ่า
ขอดุอาก่อนจะให้สลามนะให้พ้นจากความเลวร้ายของดัจญาล
ครับ อือฮึ ครับ
ทั้งๆที่ยุคของท่านนบีเนี่ยนบีบอกว่ายังไม่ออกดัจญาลยังไม่ออกมาแน่นอน
อือฮึ
ตั้งพันสี่ร้อยกว่าปีเลยยังไม่ออกมานะยุคของเรานี่ก็ยังไม่ออกหรอกเพราะว่า
ครับ
อิหม่ามมะฮดี <laughs> ยังไม่เกิดใช่ไหม
อืมครับ
แล้วก็ดัจญาลจะมาได้ยังไงแล้วก็หลังจากนั้นก็นบีอีซาลงมานะครับซึ่งก็ ก็ต้องบอกกันนั่นแหละเอาผลบุญแล้วกันนะขอดุอาแล้วก็
รักษาแนวทางของนบีไว้
รักษาแนวทางของท่านนบีและนบีกำชับเอาไว้แล้วก็อ่านถึงแม้ว่าดัจญาลจะอาจจะไม่ออกมาในตอนนี้
อือฮึ
เราก็อ่าน
ครับ
นะครับเพื่อว่าปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีนะครับ
ครับ ครับ ที่งั้นถามต่อว่าในแต่ละวันเนี่ยนบีอ่านอัลกุรอานกี่ยุซอาจารย์
ไม่มีระบุเอาไว้อย่างตายตัวนะแต่ว่าการที่ท่านนบีซิกรุลลอฮ์เนี่ย
ครับ
ซิกรุลลอฮ์ด้วยการอ่านกุรอานเนี่ยมีหะดีษบอกเอาไว้
อือฮึ
ซิกรุลลอฮ์
ครับ
รำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยการอ่านกุรอานเพราะฉะนั้น ด้วยการอ่านกุรอานเนี่ยถือว่าเป็นการซิกรุลลอฮ์อย่างหนึ่งด้วย
อืมครับ
นะครับแล้วก็ ท่านหญิงอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮา รายงานอย่างนี้นะครับว่าการนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยัซกุรุลลอฮ์อะลากุลลิอะฮยานิฮิ ท่านหญิงอาอิชะฮ์รายงานว่าแท้จริงท่านรอซูลนั้น รำลึกถึงอัลลอฮ์ในทุกๆขณะ
อือฮึอือฮึ
ในทุกๆขณะ
ครับ
นะครับ ถ้าอยู่ในระหว่างที่ปลดทุกข์นะครับท่านก็นึกถึงในใจ
อืม
นะครับคำว่าทุกๆทุกขณะเนี่ยเป็นไปได้ว่าท่านอ่านกุรอานด้วย
อือฮึ
เพราะการซิกรุลลอฮ์หนึ่งในนั้นก็คือการอ่านกุรอาน
ครับ
เพราะนั้นไม่มีระบุเอาไว้นะครับแต่ว่า รับรองได้ว่าท่านนบีเนี่ยอ่านเยอะ
นะฮะ
พอละหมาดสุนนะห์ในยามค่ำคืนท่านนบีแทบจะไม่ได้ทิ้งเลยนะครับแล้วก็
อืมใช่ครับผม
อ่านในยามค่ำคืนเนี่ยท่านหญิงไอชาบอกว่าไม่ต้องถามถึงความสวยงามของมัน
อือฮึ
และก็การยันเนิ่นนานของมัน
อือฮึ
นะครับความยาวนานของมันก็อ่านเยอะๆนะครับไม่มีระบุเอาไว้ว่ากี่ยุสแต่ว่าท่านนบีอ่านเยอะเหลือเกินนะครับ
ครับ ครับ ครับผมครับผม อาจารย์ครับถามมาว่า
อืม
ญาติพี่น้องของผมเนี่ยไม่ได้ละหมาดอาจารย์
อืม อืม
เมื่อเขาจะแต่งงานในการแต่งงานของเขาเนี่ยจะใช้ได้ไหม
อัสตัฆฟิรุลลอฮ์พี่น้องเอางี้ดีกว่านะ
อืม
ขอให้ ขอให้พูดกันให้เป็นกิจจลักษณะ
อืม
คนที่รู้ นะครับรู้ว่าการทิ้งละหมาด โดยที่ท่านนบีตัดสินว่าเป็นคนที่เป็นกาเฟรเนี่ยนะ
ครับ
ก็ต้องอธิบายเขาได้รับทราบ คือถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้เนี่ยนะเอาละ บาปตรงนี้หรือว่ากฎเกณฑ์ตรงนี้ก็คงจะไม่ไม่ไม่ถึงเขาเพราะเขาไม่รู้
ครับ
ต้องบอกให้เขารู้กันว่าท่านนบีบอกว่า อัลอาฮดุลลซีบัยนะนาวะบัยนะฮุมุสศอลาฮ์ ฟะมันตะรอกะฮาฟะกอดกะฟัร แท้จริงสัญญาหรือเครื่องชี้บ่งระหว่างคนที่เป็นมุสลิมกับผู้ปฏิเสธนั่นคือการละหมาด
อืม ครับ
ใครทิ้งละหมาดคนคนนั้นนะเป็นกาเฟร
ครับ
เป็นผู้ปฏิเสธนะครับ ซึ่งแน่นอนการเป็นผู้ปฏิเสธตรงเนี้ย มันคือการปฏิเสธในลักษณะที่ถือว่าสิ้นสภาพเป็นการเป็นมุสลิม
อืมครับ
ในน้ำหนักส่วนใหญ่ของบรรดาอุลามะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราบอกว่ามันแค่เป็นบาปบาปใหญ่เฉยๆไม่ถึงขั้นไม่ถึงขั้นตกมุรตัดไม่ถึงขั้นสิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิมเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ตอบยากนะเพราะท่านนบีบอกอย่างนี้นะบอกว่า วะกานะยอมัลกิยามะคนที่ทิ้งละหมาดเนี่ยในวันกิยามะเนี่ย เอ่อมากอรูนวะฟิรอูนวะฮามานวะอุบัยอิบนุคอลัฟ
อือฮึ ครับ
จะอยู่ในนรกร่วมกับฟิรอูนกอรูนฮามานและก็อุบัยอิบนุคอลัฟ
ครับ
ท่านนบีพูดเอาไว้อย่างนี้นะในมุสนัดของอิหม่ามอะห์มัดเป็นหะดีษที่ถูกต้องด้วย
อือฮึ
ซึ่งมันเป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องอธิบายเขาได้รับทราบ จะยังไงก็ตามแต่ บอกกับเขาสิ บอกว่าจะเริ่มต้นชีวิตมีครอบครัว คุณก็ปรารถนาอยากจะให้ภรรยาเป็นคนดีของอัลลอฮ์
อือฮึ
แล้วก็แต่งงานเนี่ยมีใครไหมที่อยากจะได้ลูกเป็นขี้เมาอ่ะ
อืม
อยากจะได้ลูกเป็นคนเกเรอยากจะได้ลูกเป็นคนที่โง่เง่าเต่าตะหนุเนี่ยนะไม่มีใครหรอกอยากจะได้ลูกแบบนั้นน่ะ
อือฮึ
ก็ขอให้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ซะ โดยการที่จะปฏิบัติดีให้ครบสมบูรณ์ซะก่อน คือให้ทำเต็มกำลังซะก่อนหลังจากนั้นพอแต่งงานกันไปแล้วนั่นแหละจุดนั้นเนี่ยอัลลอฮ์จะให้ได้ดีแต่ที่คุณเนี่ยยังสมมุติว่ายัง ยังฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์หลายเรื่องเหลือเกินแล้วก็ไปแต่งงานแล้วอยากจะได้ลูกที่ดีอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นมันดีแล้วก็อบอุ่นไปไม่ได้หรอกเพราะสิ่งที่คุณเกลือกกลั้วอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องของความไม่ดีทั้งนั้นเลย
ครับ
เพราะนั้นพยายามบอกกับเขาเรียกคุยกันหน่อยนะครับ คือ ผมอยากจะ อยากจะมีอะไรนะการจัดอบรมไม่รู้ใครจัดได้ก็ดีเหมือนกันนะ
อือฮึ
หรืออาจารย์คนไหนก็ได้ถ้าเกิดจัดได้นะก็ดี
ครับ
คนที่จะแต่งงานเนี่ย
อ่า
ก่อนจะแต่งงานเนี่ยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ย
ครับ อือฮึ
ได้มาฟังสักหน่อย
อือฮึ
ว่าคุณจะต้องจัดการอะไรกับตัวคุณบ้าง
อือฮึ
ก่อนที่จะไปฮัจญ์เเราก็มีการอบรมเรื่องฮัจญ์กันนะ
อือฮึ
ต้องไปขอมาอัฟนะต้องเตาบ้าตัวให้มากเลยก่อนเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์
อือฮึ
แต่งงานเนี่ยสำคัญกว่าด้วยนะ
อ่าฮะครับ
ใช่ไหมสำคัญกว่าการไปทำฮัจญ์เพราะมันจะต้องอยู่กันไปตลอดชีวิตเนี่ย
อือฮึ
แล้วคุณไม่มีการเตรียมตัวเลยไม่มีการซักฟอกจิตใจไม่มีการที่จะสำนึกผิดเตาบ้าตัวเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ที่จะนำไปสู่ความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์
อือฮึ ครับผม
ไม่นำไปสู่การได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์นะครับ
อือฮึ ทีนี้การแต่งงานของเขาจะใช้ได้ไหม
ใช้ได้
อือฮึ
ถ้าหากว่าเขาไม่รู้นะ
ครับ
ถ้ายังไม่รู้ว่าทิ้งละหมาดเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นกาเฟร
อือฮึ
แต่ถ้าหลังจากที่ทิ้งรู้แล้วอะไรแล้วเนี่ยผมไม่แต่งให้
อ่าครับ
ถ้ายังทิ้งละหมาดยังจะยอมรับแล้วนะนำเสนอให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเพราะถือว่ายุมฮูรุลอุลามะ
อือฮึ
บรรดานักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยถือว่าคนที่รู้แล้วว่าหะดีษนบีตัดสินเอาไว้อย่างเนี้ย
อือฮึอือฮึ
ว่าทิ้งละหมาดแล้วเป็นกาเฟรแล้วคุณยังทิ้งอีก
ครับ อือฮึ
นั่นก็คือเป็นสิ่งหนึ่งนะครับต้องพูดกันชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ
อาจารย์กำลังจะบอกเหมือนกับคนที่ยังไม่เข้ารับอิสลามมันจะแต่งได้ยังไงนะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าทิ้งละหมาดจะเป็นกาเฟร
นั่นแหละ ครับก็น้ำหนักของอุลามะส่วนใหญ่เนี่ยบอกแบบนี้
อือฮึ อือฮึ
นอกจากนอกจากบรรดาอุลามะบางคนเท่านั้นแหละถือว่าเป็นคนทำบาปใหญ่
อืม
แต่ถึงยังไงก็ตามแต่พี่น้องหะดีษของท่านนบีผมว่าชัดเจนนะ
อือฮึ
และถ้าเกิดเป็นแค่บาปเล็กเนี่ย หรือเป็นเป็นเป็นบาปใหญ่ที่ไม่ต้องตกนรกเนี่ยนะ นะครับแล้ววันกิยามัตจะไปอยู่กับพวกฟิรอูนกอรูนฮามานได้ยังไง
อืมอือฮึอือฮึ
นะครับ เพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่หนักนะแต่ว่าเรื่องเนี้ยเอาละมันมีข้อขัดแย้งกันในระหว่างบรรดาอุลามะ
ครับ
แต่ทัศนะของอุลามะส่วนใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่สิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิมนะครับ
ครับผมครับผมนัฟซูอัมมารอคือนัฟซูอะไรจ๊ะ
นับสูอัมมารอเนี่ยนะพี่น้องเป็นในในกุรอานจะมีอยู่สาม สามสามระดับด้วยกัน นับซุลมุตมะอินนะ
อือฮึ
นับซุลลาวามะ
ครับ
นับซุลอัมมารอ
อือฮึ
นับซุลมุตมะอินนะเนี่ยแปลว่าเป็นจิตใจที่ใฝ่แต่ความดีเขาเรียกว่าจิตใจที่สงบแล้ว
ครับ อือฮึ
เขาเรียกว่าเวลาละหมาดมีโตมะนีนะใช่ไหม
อือฮึครับ
นับซุลมุตมะอินนะแปลว่าจิตใจที่สงบแล้วด้วยความดี
อือฮึ
นะครับน้อยมากที่จะจิตใจจะเหลียวไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความชั่ว
อือฮึ
นะครับเขาเรียกว่าเป็นจิตใจของคนที่ใฝ่ดีอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ระดับที่สองก็นับซุลลาวามะ นับซุลลาวามะเนี่ยมันเป็นการชนกันสู้กันในตัวของเรานี่แหละระหว่างใฝ่ดีเขาเรียกว่าอำนาจไฟต่ำกับอำนาจไฟสูง
อืม อือฮึ ครับ
ชนกัน
อือฮึ
อำนาจของหัวใจอย่างหนึ่งก็คือพยายามที่จะดึงตัวของเราเนี่ยออกจากเรื่องผิดออกจากเรื่องผิด แต่มันก็จะมีอำนาจอีกอย่างทำให้เราเลี้ยวเนี่ยลาวามานแปลว่าเอียงไปสู่ความไม่ดีด้วย
อือฮึอือฮึ
มันก็เป็นส่วนใหญ่แล้วคนจะอยู่ในระดับสองเนี่ย
อ่า
มันมีทั้งดีไม่ดีเนี่ยอยู่ปนๆกันแต่ว่าแต่ว่ามันจะมีอยู่อย่างหนึ่งสู้
ครับ ครับ อือฮึ
บางทีก็สู้แพ้
อ่า
<laughs> พอแพ้ปั๊บมันก็ไปทำในสิ่งที่มันเป็นเป็นบาปมันนะ
อือฮึอือฮึ
บางทีก็สู้ชนะพอสู้ชนะปั๊บก็สามารถที่จะได้นะเว้นจากการทำบาปตรงนั้นได้
อือฮึ
นั่นแหละส่วนใหญ่แล้วอยู่ในระดับสองเขาเรียกว่านัฟซุลลาวามะแต่นี้ที่ถามนัฟซุลอัมมารอ
ครับ อัมครับผม
แปลว่านัฟซุลเป็นจิตใจที่ไฟต่ำอยู่ตลอดเวลา
อื
จะมีคิดดีๆเนี่ยน้อยมาก
มครับ ครับครับ
แล้วก็จิตใจแบบนี้เนี่ยนะไประยะหนึ่งนะอัลลอฮ์ก็จะทำให้หัวใจของเขาเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยสีดำและก็ทำให้หัวใจเนี่ยตายด้าน
อืมครับ อือฮึ
นะครับ คนที่อัลลอฮ์ทำให้หัวใจตายด้านเนี่ยอันตรายนะ
อ่าครับผม
คนหัวใจตายด้านนะอันตรายยิ่งกว่ามะเร็งอีกนะจ๊ะ
ฮะ
อันตรายยิ่งกว่ายิ่งกว่าโรคเอดส์นะ
ครับ
อันตรายยิ่งกว่าเป็นไตเป็นโรคร้ายๆทั้งสิ้นเนี่ยเนี่ยหัวใจที่ตายด้าน
เพราะมันไม่ใช่มีผลแค่ดุนยามันส่งผลถึงอาคิเราะห์ด้วย
ใช่ เนี่ยแหละ
เพราะโรคมะเร็งเนี่ยมันแค่ดุนยานะอาจารย์
แค่กูโบนี่จบแล้ว
อ่าใช่
แค่ร่างกายตรงนี้จบแล้วเดี๋ยวอัลลอฮ์ไปถึงนั่นอัลลอฮ์ให้ร่างกายใหม่
ครับ ครับ อือฮึ
มันก็เป็นของใหม่หมดเลยนะครับ
อือฮึครับ
หรือโรคอะไรก็ตามแต่แต่ว่า ปัญหาที่หัวใจตายด้านโรคโรคหัวใจตายด้านเนี่ยนะ มันจะเห็นความชั่วเนี่ย เป็นสิ่งที่ธรรมดา
อือฮึ
เอ้ยก็คนอื่นเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละและในที่สุดมันก็จะไม่เห็นเห็นดีเห็นงามไปกับการที่จะมานั่งสำนึกผิดกับอัลลอฮ์ยากมากคนเราเนี่ยนะครับ
อือฮึ ครับ
เพราะนั้นระวังเหมือนกันนะหัวใจที่อะไรนัฟซุลอัมมารอ
อือฮึ
นะครับนัฟซุนที่นัฟซูที่มันเอียงไปสู่ความเลวทรามอยู่ตลอดเวลาเลย
ครับผมครับผมอีกข้อถามมาว่าอิหม่านฮะกีกัตเนี่ยอยู่ในอิหม่านระดับไหน
นะครับ อิมานฮะกีกัตไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของแนวทางของพวกซูฟีตริกัต
ครับ
ซึ่งผมเองเนี่ยบอกตรงๆว่าในเรื่องแบบเนี้ยต้องต้องถามเชคก็แล้วกัน <laughs> คือคล้ายๆว่าเชคอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเยอะมากนะครับส่วนผมเองเนี่ย
อ่ะ อือฮึอือฮึ
ตั้งแต่ชีวิตเข้าเรียนศาสนาเนี่ยนะครับเราก็อยู่ในหมู่ของอาลุซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์มาโดยตลอดแล้วนะครับ
อือฮึ ครับ
ซึ่งเวลาเรียนก็ก็จะเรียนในแนวทางของอาลุซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์
อือฮึ
นะครับแล้วก็พยายามที่จะนำเสนอแนวทางตรงเนี้ยนะครับส่วนฮะกีกัตเนี่ยนะครับของ เอ่อพวกซูฟีตริกัตเนี่ย คือเขาเขาเขาแบ่งอีหม่านของเขาในหลายระดับนะเท่าที่รู้มาเนี่ย
ครับ
ก็คือเขาจะแบ่งอีหม่านของเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนเนี่ย ดำเนินชีวิตไปจนกระทั่งมีอีหม่านเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยจนกระทั่งถึงสุดยอดของอีหม่านแล้วนี่นะบอกตรงๆว่าไม่ต้องละหมาดอีกต่อไปแล้ว
อ่าใจละหมาด
ใจละหมาดพับถือว่าละหมาดแล้ว
อ่าฮะ
นะครับถือว่าเป็นอีหม่านขั้นสูงสุดแล้วที่ไม่ต้องมานั่งทำกันอีก
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องหนึ่งนะที่
ครับ
ที่ที่ไม่มีในแบบอย่างคำสอนของท่านนบีเลย
นบีเองยังต้องละหมาดเลยจ้ะ
ใช่ใช่ไหม ซอฮาบะห์แสดงว่ายังไม่ถึงฮะกีกัตของอีหม่านเลยใช่ไหม
ครับ
ซอฮาบะห์ละหมาดยันวันตาย
อืม
นบีเองเนี่ย
อืม
ในขณะที่จะตายเนี่ยสั่งซอฮาบะห์นะอัสซอลาอัสซอลาละหมาดนะละหมาดนะ
อืม
และนบีเนี่ยขณะที่เดินไม่ไหวเนี่ยซอฮาบะห์หิ้วปีกไปเนี่ยเท้าเนี่ยรูดไปกันเนี่ย
ครับ
รูดไปกับพื้นทรายในมัสยิดเนี่ยรูดไปแล้วก็ไปนั่ง ในสถานที่ที่ที่เราจัดเตรียมไว้นบีเป็นอิหม่ามนั่งละหมาดอบูบักรก็ยืนข้างนบี
อืม
ละหมาดตามท่านนบีนั่นแหละนะครับส่วนประชาชนก็ละหมาดตามอบูบักรอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งดูแล้วท่านนบีละหมาดจนวันตาย
ครับ
แต่ว่าคนพวกนี้เนี่ยนะครับจนกระทั่งอีหม่านไปถึงขั้นฮะกีกัตแล้วนี่นะก็ไม่ต้องทำแล้วความดีบวชเบิดไม่ต้องใจนึกอย่างเดียวก็ถือได้ผลบุญตรงนั้นไปแล้ว
ครับ
ไม่รู้ไปเอาแบบอย่างมาจากไหนนะครับ
<chuckles> ครับผม
จะอย่างไรก็ตามแต่พี่น้องอีหม่านจะเข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็งเนี่ยมันประกอบด้วยกันสองอย่างนะ ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์วะอามิละอามัลันซอลิฮะแล้วก็ต้องทำความดี
ครับ
สองอย่างนี้จึงจะถือว่าเป็นอีมานที่สัตย์จริงที่เรียกว่าฮะกีกอนแปลว่าสัตย์จริงนะ
อืม
ฮะกีกอนแปลว่าสัตย์จริงอีมานจะสัตย์จริงได้ก็ต่อเมื่อเชื่อมั่นกับอัลลอฮ์สุดดวงใจ แล้วก็ปฏิบัติตามอัลลอฮ์ให้เต็มที่
ครับ
นี่คือเรียกว่าอีมานที่แท้จริงนะครับ
อือฮึครับผมครับผมจากบางรักถามมาบอกว่าตอนที่นบีขึ้นเมียรอดเนี่ยไปไปรับบทบัญญัติเนี่ยนบีนบีขึ้นไปที่ไหน
อืม <laughs> พี่น้องในหะดีษนะเราเอาตามหะดีษนะ
ครับ
<coughs> ท่านนบีบอกว่า ญิบรีลมาพาฉันไป
อ่าฮะ
นะ จากมักกะฮ์กุรอานก็บอก เอ่อมักกะฮ์ อิลัลมัสยิดอัลอักซอ จากมักกะฮ์เนี่ยไปที่มัสยิดอัลอักซอ ระยะทางตรงเนี้ยเป็นพันกิโลนะ ใช่ไหมกว่าจะไปถึงมัสยิดอัลอักซอเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยเรายังไม่เรียกว่ามิอรอจเรียกว่าอิสรอ
อ่าฮะฮะ
อิสรอคือการเดินทางในยามค่ำคืนเดินทางบนพื้นโลกเนี่ยในยามค่ำคืน
ครับ
เรียกว่าอิสรอมิอรอจแปลว่าการเดินทางขึ้นเบื้องสูง
อือฮึ
มิอรอจอารอจาเนี่ยแปลว่าการขึ้นสู่เบื้องสูงนะครับ เอ่อถามว่า นบีเนี่ยไปกับใครขึ้นไปตรงไหนขึ้นไปที่ไหนเนี่ยก็แน่นอนอย่างยิ่งนะฮะดีษบอกว่านบีเดินทางจากมักกะฮ์ จากบ้านของท่านนะไปที่มัสยิดอัลอักซอซึ่งในชีวิตนบีไม่เคยไป
ครับ อือฮึ
และนบีก็รู้หมดเลย มาตอนหลังถูกถามเนี่ยสามารถแจ้งให้รับทราบหมดเลยว่า มัสยิดอัลอักซอเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
และจากจุดของมัสยิดอัลอักซอเนี่ยขึ้นสู่ฟากฟ้าแล้วก็ผ่านชั้นฟ้าแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยเจอนบีต่างๆที่ตายไปแล้ว
อืม
นะ
ครับ
ชั้นฟ้าชั้นที่หนึ่งเจอนบีอาดัมกับนบีต่างๆที่หะดีษบอกเอาไว้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็มาถึงชั้นฟ้าชั้นที่หก นะครับชั้นที่หกเจอนบีมูซา
ครับ
นะครับซึ่งชั้นฟ้าชั้นที่หกเนี่ยพี่น้องจำให้ดีนะ ระหว่างนี้แหละจะเป็นการขึ้นไปหาอัลลอฮ์แล้วก็ลงมาหานบีมูซาขึ้นไปหาอัลลอฮ์
อืม
แล้วก็ลงมาหานบีมูซา
ครับ
เพราะอะไรล่ะ เพราะว่านบีมูซาเป็นห่วง ว่าอัลลอฮ์ จะให้ภาระแห่งอิบาดะห์เนี่ยหนักแก่ประชาชาติของท่านนบี
ครับ
นบีมูซาสงสารนะนะ ถามว่าขึ้นไปที่ไหนขึ้นฟากฟ้า
อืม
ไปสุดชั้นฟากฟ้าชั้นเจ็ด และนบีก็ถูกนำขึ้นสู่ซิดรอตุลมุนตะฮาก็คือ ต้นไม้ที่เรียกว่าซิดรอตุลฟุซาเนี่ยที่อยู่สุดไกลและสูงสุดและจุดนั้นหลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นบัลลังก์ของอัลลอฮ์
อือฮึ
แต่ว่าในหะดีษบางบทเนี่ยก็บอกว่าท่านนบีเนี่ยเข้า เข้าอยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์จนกระทั่งได้ยินเสียงประกาศแต่ก็มีม่าน ที่ทึบกั้นเอาไว้
อ่าพอดีพี่น้องถามมาเลยว่าอันนบีได้เห็นอัลเลาะห์ไหม
นบีได้เห็นอัลลอฮ์ไหมในหะดีษนี้บอกไม่ได้เห็น
ครับ
นะครับไม่ได้เห็น
อือฮึ
นะครับ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์พวกเราจะได้เห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเห็นในวันกิยามะห์เห็นในลักษณะที่จะไม่มีใครเบียดเสียดกันเลย
ครับ ทีนี้อาจารย์ที่เห็นเฉพาะคนดีหรือคนชั่วก็ได้เห็นด้วย
โอ้ยในสวรรค์อย่างเดียวสิ
อ่าอ่า
เห็นในสวรรค์อย่างเดียว
ครับครับ
คนชั่วเนี่ยไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ
ครับครับผม
คนที่ได้เข้าสวรรค์แล้วก็จะเห็นอัลลอฮ์
อือฮึ อือ
ซึ่งการมองไปที่ ดองไปที่ศาสตร์ของอัลลอฮ์ ถือว่ามันเป็นความสุขขั้นสุดยอดที่สุด
ครับ
ไม่มีอะไรที่จะมีความสุขเท่ากับการที่เราเนี่ยอยู่ในสวนสวรรค์และได้มองไปยัง
ครับ
พระพักตร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับผม
ทีนี้นบีเข้าใกล้ชิดอัลลอฮ์ในหะดีษบอก ได้ยินเสียงประกาศ
อือฮึอือฮึ
ได้ยินเสียงการเขียนการบัญญัติสิ่งต่างๆกำหนดสิ่งต่างๆให้แก่ท่านนบีก็ว่าในเรื่องของการละหมาดนี่แหละนะครับแต่ว่า
ครับ อ่าฮะ
ในสวรรค์เนี่ยเราทุกคนเมื่อเข้าถูกนำเข้าสู่สวรรค์แล้วจะเห็นอัลลอฮ์แบบไม่ต้องเบียดเสียดกันเลย
ครับ
นบีเปรียบเทียบนะ
อือฮึ
เวลาเราอยู่บนโลกเนี่ยอยู่ตั้งไม่รู้กี่ล้านคนเป็นพันๆล้าน แต่เวลาเห็นดวงจันทร์เราเห็นพร้อมกันไหม
อืม
พร้อมกันโดยที่
ครับ
อาจารย์นั่งอยู่ที่บ้านอาจารย์อาจารย์ก็เห็นดวงนี้แหละผมนั่งบ้านผมก็เห็นดวงนี้แหละไม่มีต้องเบียดเสียดกันเลย
อือฮึ ครับ ครับผม
นะครับ
ครับผมพี่น้องครับเก็บความสุขไว้ในช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมารับทราบถึงคำตอบกันต่ออินชาอัลลอฮ์ครับสักครู่ครับ
ศิดดีกีน